สวัสดีครับ อยู่กับจานพบนะวันนี้ วันนี้ก็มาอยู่บ่อบ้านบ้านอะไรนะ อำเอ้ยบ้านปังเมง
ฟัง
อยู่กับเจ้า สุมิโตโม่ SH สองหนึ่งศูนย์ เล่นบ่อประมาณเอ่อ กี่เมตรแล้วเนี่ย
สามเมตร ได้เมตรเลย
ประมาณสามเมตรนะฮะ จากที่แมคโครยืน สิบล้อสามคันนะฮะวันนี้
แยกไปคันรั่ว
เจ้าสุมิโตโม่นี่ ถือว่าเป็นรถขุดที่เร็วแรงเลยทีเดียว ระดับสองร้อยนะฮะ ตักแป๊บเดียวก็เต็มละ เรามารับตักกันดีกว่าว่าตักกี่ตัก หนึ่งตักแล้วนะฮะ งานนี่เล่นบ่อประมาณเอ่อ กี่ไร่เนาะ สามสี่ไร่มั้งใช่ไหม สี่ห้าไร่อ่ะ ประมาณนั่นแหละ ประมาณห้าไร่นะบ่อ
บ่อนี้เปิดไว้นานแล้วมั้ง
ประมาณห้าหกไร่อะ ก็เร็วนะฮะคันนี้ยังใหม่อยู่เลย นี่นี่คือข้อดีของการใช้รถใหม่นะ ไม่ต้องซ่อม ขุดอย่างเดียวหาตังค์อย่างเดียว แต่ต้องมีเงินถึง กี่ตักแล้วเนี่ยโอ้ย ไม่ได้รักตัก
น้ำ
ไม่ได้นับตักเลย ถ้าเล่นรถเก่าก็ซื้อมาซ่อมนะฮะถ้าเล่นรถใหม่แบบคันนี้ไม่ต้องซ่อมนะทำงานได้เป็นปีๆ อาจแค่จระบีกับเติมน้ำมันแค่นั้นเอง แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง เดินเครื่องช้าๆนะฮะ ถ้าเร่งสุดนี่อัตราการกินน้ำมันนี่สูงมาก วันนี้ก็ขับรถเล่นมาเจอพอดี สุมิโตโม่ SH สองหนึ่งศูนย์ ถ้ามีเงินซื้อก็เล่นมือหนึ่งไปเลยนะฮะ ตักใส่สิบล้อนะฮะ บ่อน่าจะอยู่ไกลไกลจากที่เทพอสมควร ว่ารถ วิ่งสามคันนี่ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เต็มอีก ดูกันเอานะฮะว่าการทำงานของ สุมิโตโม่นั้น เร็วขนาดไหน แต่ดูแล้ว น่าจะ เร่งเครื่องเบานั่น ว่าเสียงเครื่องนี่นุ่มมากแทบไม่ได้ยินเลย ค่อยๆวางนะฮะ จัดเต็มจริงๆทีมงานนี้
สองสี่ห้า
แถวนี้ไม่รู้ว่าเขาวิ่งเที่ยวแล้วเท่าไหร่นะ ใกล้ตัวเมืองน่าจะ ได้ราคาอยู่ โอ้บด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  โอเคฮะเต็มแล้วฮะ นี่ก็ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้จบด้วย สุมิโตโม่ SH สองหนึ่งศูนย์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ